ดีนะหน้าตกปลาทุกท่านด้วยนะครับมาออกไม้ครับตอนนี้ลบฝนอยู่ครับ ซึ่ง เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดครับ นี่ดูคันเบ็ดครับดู คันเบ็ดผมแล้วนี่ มันลอยหลาวเลยครับ ไม่รู้ว่าไปโดนยังไงนี่ นี่นะถ้าฮักกะก็คือฮักกะครับถ้าบ่ฮักกะโชคดีไปครับ แสดงว่าใส่ได้ปกติ ไม่เศร้าล่ะเมื่อกี้มันลบฝนนี่ครับดู โอ้อย่างวะไปเอาไม้ต่อ อาทิตย์หนึ่งนะครับบ่ได้ตกปลา โอ้ ล่าสุดล่าสุด ความรักแดงกันอยู่ข้างในพุ่นเด้ อยู่ในป่าเด้ โดน เต็มแรกครับแม่คอกครับโอ้โห ดูครับหัว หัวสองนิ้ว ขอ ลงจุดเลย คือตัวหน่อยเดียว ขอกไม้นี้ปกติมีแต่ไซโลนะ อย่าดิ้นสิหนู เดี๋ยวปล่อย ขอก แต่แอบผิดหวังนะแม่มันบ่ใหญ่ครับ แบบแปลกใจเลยแม่ขึ้นหน่อยเถอะวะนี่ พอผมได้ยินเสียงกัดมันอยู่ในป่ากันนี้ละก็คิดว่าคอกนี่แหละ กัดใหญ่กว่านี้นะ <laughs> แบบนี้ต้องโดนแน่นอน โอ้โห ใหญ่เกินไป ไม้นี้ไม่ได้มานานแล้วไม้นี้ อู้สวยนะ เรียกว่าการอย่าง สมัยก่อนมีตัวใหญ่ สมัยนี้สองนิ้ว มาไม้สุดท้ายครับเมื่อยแห้ง ปลาบกัด เงียบกริบ นะมือหนามาต่อใหม่ครับ บ่ม่วนนะเหมือนตกบ่ม่วน ปลาเงียบแห้ง ไม่ได้มาต่อคลิปใหม่ปะ นะครับ ไปต่อคลิปกัน แต่ว่าดูแดดครับ แดดก็กัดหยาครับแต่ก็ต้องไปเดี๋ยว ก่อนไปผมก็หายครับก่อนเป็นของแถนะจะเป็นขาวดำตัวนี้ก็ของธรรมดาทั่วไป ที่ผมมาใส่ของแถแพงครับแล้วก็อีกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเวลามันไข่เวลามัน พังมากก็ต้องเอาถิ่ม ใส่ไปถิ่มไปครับตัวนี้ไข่นะครับเห็นบ่ ตัวดึงก็จะเสียอันนี้ไข่แล้วแต่ว่าแบตก็ปกตินะใส่ได้แต่ว่าก็จะโยนเข้าปลาครับ มันบวมครับมันเอาออกจากกล่องบ่ได้ โยนเข้าปลาแค่ถิ่มไว้นี่แหละ ก็จะเป็นเนื้อก่อนในกล่องแล้วก็ตัวเนี้ย ของแท้เสียตัวนั้นยังไม่ใหม่เลยครับบ่ค่อยใส่ ไป เก้าห้าหนึ่งร้อย สแกนเลยครับ มาแวะดูไม้ฝายครับแต่ว่าเกินขาดนะ น้ำใส เติมน้ำมันหนึ่งร้อยครับแลกกับคลิป ละสิบบาท <laughs> เพราะว่าคนดูก็ซ้ำนี่ก็ได้ประมาณนี้เลยครับผมผมบ่ได้ซีเรียสอะ ถามว่าคุ้มบ่ก็บ่คุ้มอะแต่ว่าสิเลิกทำก็บ่ ก็สู้มาปานนี้แล้วเสียดายครับ หน่อยๆก็เติมๆกันไปคลิปละสิบละสิบละซาว นี่แหละ ทำไงได้ใจมันรักครับ กับชุดเดิมเลยครับ ดี ซี จี แล้วก็ แอร์เธอร์ เก็บปลาเล็ก คันอาชิโน เบต้า แปดสิบเจ็ด พี อี หนึ่ง ครับ หวยนี่เขียวครับ บอกเลย แต่ว่ามาลองเช็คดูครับ ไม้หวยขอตกง่ายๆครับ ตีขามฟังลากลงมา ถ้ามีตัวสอบตูม จะให้ตามมากัดนี่บ่มีทางครับ จะกัดแค่มันตรงจุดเท่านั้น แบบนี้นะ ถ้ามีตุ๊บ ถ้าบ่มีก็คือบ่กัดครับ น้ำท่วม นี่หยังวะ อุ้ย เห็นบ่ กัดจังหวะตกแบบ ตรงจุดครับ ถึงจะกัด แต่ว่ามันเขียวไหม เฮ้ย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  อุ้ยตามเลย อุ้ยตามมาเลย โอ้ย เป็นสไปเดอร์แมน ต้มผัดครับ ตีลำบากสุดท้าย ตีเพื่อกับพัดคือเก่า หุ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่เรื่องนี้ก็ ไม่ค่อยโดน ทั้งๆที่สวยจัด ตกปลาจนหาวนอน โอ้โห นี่หรือ ตัวปลา โอ้ เหี้ย โอ้โหกัดอยู่สองรอบ ไม่โดนได้ยังไง โอ้ตาม เขียวแท้ ผมละท้อจริงๆบอกแล้วว่าไม้เขี้ยว เขี้ยวจริงๆ เรื่องนี้ก็เงียบเงียบ โอ้ ปลาเลี้ยงไว้ ไม้หลวงสยามครับ คนบ้าอะไรเลี้ยงปลาช่อน นี่แหละครับปลาเลี้ยง ทำไมปลาเลี้ยงท่านไม่กัด ทีเดียว โอ้ย ปลา เฮ้ย เหี้ย โอ้ย โอ้ย กว่าจะได้ตัว โอ้โห นี่หรือปลายายเลี้ยง เต็มเลยครับ ย้ำตั้งหนาเขียวใหม่ โคตรเขียว ปลาเลี้ยงสงสัยไม่ใช่หัวอาหาร อ๋อโอเคครับผม ตีจนแบตหมดแล้วนะครับ บอกเลยว่าตีจนท้อครับ แต่ละไม้ที่ผมไปไม้เก่าๆเดิมๆก็มันบ่ได้อยู่ไกลนะครับ ไปกลับก็สิบยี่สิบโลครับ นั่นแหละ คลิปนี้ <laughs> แบตเบิดแล้วครับ จะได้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ